สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวรถพ่วงข้างมอไซค์นะครับ รถคันนี้แบบขายก๋วยเตี๋ยวนะครับผม ดูภาพโดยรวมก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูอุปกรณ์ นี่นะครับ นี่ด้านหน้านะครับด้านหน้ามอไซค์นะครับ แบบตัวนี้ลูกค้าสั่งแบบยืนขายนอกรถนะครับไม่ได้ขายข้างมอไซค์นะครับไม่ได้ยืนตรงนี้นะฮะ ลูกค้าจะยืนอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตามแบบลูกค้าต้องการนะครับ ดูด้านหน้าก่อนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็มาดูด้านข้างนะฮะนี่จะเป็นด้านข้าง ฮะ ตัวนี้เป็นตัวท้ายนะครับ ด้านท้ายพ่วง ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่คือฝั่งมอไซค์ เอาละครับ ดูภาพโดยรวมก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะอธิบายนะครับว่ามีอะไรบ้างในแบบก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็จะมีหลังคา มีชั้นใต้หลังคาด้วยนะครับไว้วางของได้นะครับชั้นใต้หลังคา ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันสาดนะครับบังแดดบังฝนได้นะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ ดึงออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ดูด้านในบังแดดบังฝนได้นะครับ ด้านท้ายก็มีนะฮะต่อเติมด้านท้าย นะครับนี่คือชุดตัวหลังคาด้านบนนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ก็มาดูตัวรถนะครับตัวรถมีอะไรบ้างเราให้อะไรบ้างนะครับ ชุดล้อนะครับก็จะเป็นล้อแม็กให้ทุกคันนะครับล้อแม็กโช้ค4ตัวนะครับ ถ้าเป็นรถหนักก็จะใส่โช้ค4ตัว นี่เลยนะครับ ดูช่องตรงนี้ก็จะเป็นช่องดูไฟนะครับหัวแก๊สอยู่ตรงนี้ตูดหม้อพอดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างในเราก็จะใส่แผ่นกันความร้อนให้นะครับ เป็นแผ่น แล้วก็ดูตัวหม้อนะครับ ตัวหม้อเวลาเราเปิดฝานะครับ เปิดฝามาก็จะมีเดือยตัวนี้ให้นะครับ ก็จะไม่เกะกะนะครับ เปิดฝามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรามาดูตัวนี้ครับตัวนี้คือถังถั่วงอกนะครับถังผัก ปรับได้นะครับ ปรับได้ เอาไว้ด้านไหนก็ได้นะครับแล้วก็ยกขึ้นได้นะครับ ยกขึ้นได้ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ โอเค อันนี้ลูกค้าเอามาเองนะครับเราก็จะทำตัวใส่ให้นะครับ ก็จะไปเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มาดูนี่ตู้เราก็จะล็อกให้นะครับ ล็อกตู้ให้ด้วยสแตนเลสนะครับรถคันนี้ห่อหุ้มด้วยสแตนเลสนะครับเสาก็เลส ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องปรุง พริกน้ำปลาน้ำตาลนะครับปรุงตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางถ้วยให้ลูกค้านะครับไว้ปรุง ก๋วยเตี๋ยวนะครับ เขาก็จะยืนตรงนี้ คนขายก็ส่งมาให้ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับข้างล่างนะครับข้างล่างก็จะเป็นตัวถังแก๊ส ที่เหลือช่องว่างก็วางของอะไรได้นะครับ พื้นที่ให้วางของด้วยนะครับ ข้างหลังก็มีกันสาดให้1ตัวนะครับ ไว้ลูกค้าปรุงไม่ร้อนนะฮะ กันสาดให้1ตัวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เวลายืนก็จะไม่แดดนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นกระติกน้ำนะฮะ ด้านท้ายมอไซค์นะครับ ไว้ลูกค้าได้กินนะครับ ใส่เป็นกระติกน้ำ ลูกค้าก็พวกกระติกน้ำอุปกรณ์ลูกค้าเอามาเองนะครับ ตัวนี้ก็จะทำที่รองให้นะครับ โอเคครับ แล้วก็มาดูในตัวรถนะครับมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะครับ ปิดประตูได้ล็อกของได้นะครับ ดูนะครับ โอเคปิดประตูได้เก็บของได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าก็มีชั้นวางให้ด้วยนะครับชั้นวางอะไรก็ได้นะครับวางลังวางอะไรก็ได้วางโฟมอย่างนี้นะ ดูภาพด้านหน้าโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ รถห่อหุ้มด้วยสแตนเลสนะครับ เงางามครับรถสะอาด ก๋วยเตี๋ยวก็ดูน่ากินครับผม นะฮะพื้นเป็นสแตนเลสนะครับแข็งนะฮะ แน่นเลยนะครับ พื้นแน่น นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองขับให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ดูภาพโดยรวมก่อนนะครับ